สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่รายการ Youth With You ซีซั่นสามนะคะ ได้ออกอากาศไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วเราจะได้เห็นอีกสไตล์หนึ่งของพี่เหลียงเซินด้วยนะคะ เริ่มจากการ battle นะคะ ที่ผู้ชมแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยากดูที่สุด และพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยได้ battle คู่กับหลิวจิ้นนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เพลงที่พวกเขาเลือกเนี่ยก็คือเพลงแอบนะคะ ซึ่งแอดมินนะไม่มั่นใจนะว่ามันอ่านออกเสียงว่าเถาเถาหรือว่าโถโถนะคะ เพื่อนๆท่านใดทราบก็ช่วยพิมพ์บอกกันด้วยนะคะ และจากการ battle ครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นห้องซ้อม และไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเป็นเพลงแอบนะคะ ซึ่งต่างจากเพลงโอเคโดยสิ้นเชิงเลยนะเออ และเรียกได้ว่าคนละแนวกันเลยทีเดียว และสมาชิกที่ร่วมทีมกับพี่เหลียงเซินนะคะแรปเปอร์สุดเท่อย่างเฉินจิ้นหาวนะคะ สมาชิกคนถัดไปก็คือเจิ้งซิงหยวนนะคะ และตามมาด้วยพี่เหลียงเซินของเรานะคะ แล้วเรียกได้ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะเออ เพราะว่าพี่เหลียงเซินเนี่ยเขาพาเหลียงเสี่ยวเซินมาด้วยนะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน และสมาชิกคนถัดไปนะคะก็คือเคอร์ลี่จินนะ แล้วก็ตามมาด้วยแรปเปอร์หนุ่มสุด cool นะคะ อย่างจางซือหยวน พอเริ่มการแสดงนะคะ คือบอกได้เลยนะว่าน่ารักมากๆแล้วเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจนะเหล่าบรรดาเด็กฝึกเหล่า mentor หรือแม้แต่กระทั่งผู้ชมอย่างเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลัวอี้โจนะที่ดูแบบหัวเราะแบบสนุกสนานมากนะคะ แม้แต่ชุนพีดีเนี่ยก็ยังยิ้มตลอดเวลาเลย อาจารย์หลีหลงห่าวก็ยิ้มตลอดนะคะ น้องโทนี่กับว่านอี้เฉินนะคะ คือเรียกได้ว่าพอดูทีมนี้เต้นแล้วยิ้มตลอดเลย และหนุ่มหล่ออย่างต้วนซิงซิงนะถึงกับถูกอกถูกใจขนาดที่ทำมือตามเลยนะเออ และไม่ใช่แค่เด็กฝึกนะคะ mentor ที่น่ารักอย่าง mentor ลิซ่าของเราเนี่ยก็ยกไม้ยกมือเต้นท่าเพลงแอบตามเลยทีเดียวนะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ พี่เหลียงเซินคือเสียงดีมาก เอ๊ะหรือจริงๆพี่เหลียงเซินของเราเป็นสาย vocal หรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่ร้องเพลงได้ดีขนาดนี้คะเนี่ย และไม่ใช่แค่พี่เหลียงเซินเท่านั้นนะคะ เคอร์ลี่จิน เจิ้งซิงหยวน คือบอกได้เลยว่าเสียงมีเสน่ห์มากๆเลยนะ แล้วพอมาเจอคู่ซีอย่างเฉินจิ้นหาวแล้วก็จางซือหยวนแรปเนี่ย คืออยากจะบอกว่าโคตรเท่โคตร cool ทุกคนมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆด้วย แล้วเรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของพานเหล่าซือมากเลยนะ กับการแสดงในชุดนี้เนี่ย เพราะแอดมินสังเกตว่าพานเหล่าซือเนี่ยเขาจะหัวเราะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะและเรียกได้ว่าพีคสุดๆนะคะ กับการเปิดเหม่งพี่เหลียงเซินแล้วก็เปิดเหม่งเหลียงเสี่ยวเซินด้วยนะ คือช็อตนี้นะแอดมินคิดว่าทุกคนเห็นนะก็ต้องหัวเราะแล้วก็ยิ้ม และแอดมินคิดว่าโชว์นี้เนี่ยทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขมากๆเลย และผลโหวตนะคะเป็นเอกฉันท์นะคะ คือพาเหล่าซือ หลีหลงฮาวเหล่าซือแล้วก็ลิซ่าเหล่าซือเนี่ยจะให้ทีม B เป็นฝ่ายชนะนะคะ ส่วนชุน พี ดี ให้ทีม A เป็นฝ่ายชนะนะคะ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยคะแนน สามต่อหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากดูแล้วก็อยากฟังเสียงเพราะๆของพี่เหลียงเซินนะคะ ก็ตามไปดูได้ในแอปพลิเคชัน iQIYI นะ แล้วรับรองว่าเพื่อนๆต้องยิ้มตามแน่ๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ